สวัสดีครับพี่น้องยุทธ นครพนมครับ วันนี้จะพาพี่พาน้องไปเบิ่ง ฟักทองใหญ่ครับอัปเดตฟักทองใหญ่ที่ให้พี่น้องเบิ่งไปคลิปก่อนๆนะครับเนาะประมาณ เกือบเดือนนะครับ วันนี้ ลูกใหญ่ เกือบเต็มที่เลยครับ บ่เต็มที่ครับแต่ว่าลูกใหญ่ขึ้นมาเพิ่มขึ้นมานะ แต่ลูกยังอ่อนๆอยู่เลยพี่น้องลูกยังอ่อนๆแต่ลูกใหญ่อยู่ครับเดี๋ยวไปดูไปชมกันกับยุทธ นครพนมกันเลยครับ เดี๋ยวอัปเดตสวนครัวให้เบิ่งพร้อมครับมื้อนี้ ยุทธนครปลูกอย่างไว้แน่ยุทธ นครพนมปลูกอย่างไว้แน่นะครับเนาะ ในหน้าแล้งไว้อยู่ไว้กินครับสวนครัวในต่างแดนครับนายจ้างใจดีเพิ่นก็ให้ปลูกไว้อยู่ไว้กินครับ คือว่าพี่น้องฮู้มาแหละเนาะครับเนาะแคมป์เลยนายจ้างเพิ่นบ่ให้ปลูก นายจ้างเพิ่นบ่ใจดีเพิ่นก็บ่ให้ปลูกย่านเปลืองน้ำเปลืองในแต่ ยุทธ นครพนม นายจ้างให้ปลูกครับเพิ่นอยู่เพิ่นกินน้ำอยู่นะครับเนาะเพิ่นชอบกินอาหารไทย ปลูกเครือฟักทองไว้นะครับได้เม็ดฟักทองใหญ่มาก็เลยปลูกไว้ ฟักทองยักษ์ลูกละ10 กิโล40 กิโล50 กิโล มันใหญ่เต็มที่นะครับแต่ตอนนี้มันกำลังใหญ่แต่ลูกอ่อนๆอยู่ได้พี่น้องแต่ใหญ่ นะครับเนาะอยู่นครพนมจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง นะครับเนาะเบิ่งเรื่อยๆอัปเดตเรื่อยๆนะครับเนาะแต่ละช่วงแต่ละช่วง ว่ายุทธ นครพนมเอาเม็ดมาทดสอบปลูกเบิ่งถ้ามันลูกใหญ่เต็มที่ก็จะลองไปปลูกบ้านเฮาลองเบิ่งนะครับเนาะไปดูกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เครือฟักทองยักษ์ยุทธ นครพนมปลูกไว้นะครับเนาะ2 เม็ดเลยพี่น้องนี่2 เม็ด เอาเม็ดมันมา2 เม็ดนะครับเนาะ มันกำลังเริ่มเป็นหมากเป็นดอก นะครับ ยุทธ นครพนมก็นึกว่ามันสิบ่ใหญ่ครับ วันนี้มาเปิดเบิ่งนะครับพี่น้อง มาเปิดเบิ่งในพุ่ม มีใบไม้เพิ่นบังไว้ ใบเพิ่นบังไว้ ก็เลยได้เห็นของดีครับ พอดีเอาทางพักคะนะครับเนาะมาวางไว้ ก็เลยเปิดมา เอาใบเพิ่นออกพี่น้องเบิ่ง ปาโธ่เบิ่งได้ครับนี่ เพิ่นบ่เอาทางพักคะมาก็สิบ่เห็น นี่ครับนี่ยังอ่อนๆอยู่เด้อครับนี่ เบิ่งเปรียบเทียบกับลูกนั้นเด้อครับเด้อ ลูกในหาก็ออก ลูกนี่หาก็ออกครับนี่เบิ่งเปรียบเทียบกับลูกนี่พี่น้อง ปาดโธ่ อันนี้ได้อยู่ประมาณ7 โลครับ กะเบิ่งนี่ 7 โลด้วยพี่น้องเลยหน่วย ประมาณนี้แหละครับซ้ำเลยกับถังพี่น้องเบิ่งถังง่ายกว่าถังอีกครับ โอ้ปลูกเล่นลองเบิ่งซื่อๆ สุดยอดเลยครับ ใหญ่โตมโหฬาร ยุทธ นครพนมก็นึกว่าเพิ่นสิบ่ใหญ่ย่านเพิ่นหล่นเนาะครับเนาะ ก็เลยเด็ดกินหมากน้อยเพิ่น เพราะเพิ่นมักเหี่ยว มักซีดตายนะครับเนาะ อันนี้ใบเพิ่นปกไว้ครับนี่ยุทธ นครพนมเอาออก ใบเพิ่นออกบ่เห็นบัดนี้มาเห็นหลักใหญ่เนาะพี่น้องป๊าดโธ่ สิปล่อยไว้จัก 2-3 ลูกครับ ใหญ่ขนาดครับ เครือก็บ่ได้ใหญ่เลยพี่น้องเบิ่งเครือ เบิ่งเครือเบิ่งเงานี่ครับ เครือน้อยๆเด้นี่ ครับเบิ่งนี่ เครือเพิ่น บ่ได้ใหญ่ครับ อ๋อแต่หน่วย บักใหญ่ เบิ่งเครือเพิ่นนี่ครับนี่เครือเพิ่นเด้นี่ แค่นี้แหละครับน้อยๆนี่ แต่ว่าหน่วยใหญ่ฮะโอ้สายพันธุ์ใหญ่ๆอย่างนี้ครับ เอาถังผักคะครับเอาผักคะมาชำไว้ มาลบเข้าห่ม เปิดใบเพิ่นออกปาดโธ่เบิ่งพี่น้อง ใหญ่อยู่อันนี้ครับเดี๋ยวยุทธ นครพนมสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเลยพี่น้องเด้อ ใหญ่ขึ้นเต็มที่เต็มที่เต็มที่นะครับ คักครับ มันใหญ่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวยุทธ นครพนมถ่ายลงให้พี่น้องเฮา FC เฮาได้ดู ได้ชมครับ เพราะว่ายุทธ นครพนมสิส่งเม็ดเพิ่นกลับบ้านอยู่ครับ ไปปลูกไว้บ้านเฮามันหอมเลยพี่น้องมันเป็นเส้นมันหอม มันก็แซ่บอยู่ครับ ทั้งแซ่บทั้งได้ปริมาณหลายนะครับเนาะ มันบ่มันหลายคือ มะอื้อบ้านเฮานะครับเนาะ ถ้ามะอื้อบ้านเฮากับฟักทองบ้านเฮาพี่น้องก็สิมักมันๆแต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่มันหลายแต่เนื้อเพิ่นหลาย เอาไปเฮ็ดน้ำฟักทองนะครับเนาะ เอาไปเลี้ยงหมูพี่น้องเอ้ยอยู่นครพนมคิดเลยว่า จะไปเลี้ยงหมูเลี้ยงงัว นะครับ เสียงเครื่องบินดังรบกวนหน่อยเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยครับเพราะว่าเพิ่นบิน มาฉีดในยาพัก เครื่องบินฉีดยาพัก ไปลบมา เป็นอะไรครับพี่น้อง ลูกใหญ่บ่ครับ นี่ครับ ยังบ่เต็มที่เลยครับนี่ยังอ่อนๆเขียวๆอยู่พี่น้อง เดี๋ยวอยู่นครพนมอัปเดตให้พี่น้องลง ให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง FC นะครับเนาะ ผู้ที่ติดตามที่ รับชมบักฟักทองใหญ่ อยู่นครพนมเสี่ยวเมื่อเฮ็ดพันธุ์อยู่บ้านเฮาประเทศเฮาครับ มีคนซื้อพอได้ ค้าได้ขายนะครับเนาะ ถ้าบ่มีคนซื้อก็สิเอาไว้เลี้ยงสัตว์ครับ สิเอาไว้เฮ็ดไอ้อาหารไก่อาหารหมูอาหารงัว ปลูกจักไร่หนึ่งหน่วยใหญ่ส่ำนี้นี่กองอุลุ่นอุลุ่นอุลุ่นอยู่นี่หน่วยละ40-50 โลนี่ห่วย บดสับให้ไก่ให้หมูให้งัวกินนี่สิอ้วนปานหยังนะครับ อุยลุยอยู่เลยพี่น้อง นะครับ ลูกที่ห้อยอยู่นี่หั่น เด็ดไปกินแล้วครับยุทธ นครพนมยามเพิ่นเน่า ยามเพิ่นบ่ใหญ่ บัดแล้วเพิ่นใหญ่เห็นแล้วบัดนี้ก็สิบ่ได้เด็ดนะครับ ซอดอกเพิ่นกำลังออกแบบนี้นะครับ ซอดอกเพิ่นนะครับเนาะ ออกน้อยๆคือกันนะครับกับมือบ้านเฮา แต่ว่าบัด เต็มที่แล้วใหญ่อีหลีครับเห็นแล้ว ไอ้ซอดอกตัวนี้อยู่ไส นี่ครับซอดอกตัวนี้กำลังจับ เป็นมะอื้ออ่อนครับ กินกระแซบคือกันครับ กินกระเซ็ดน้ำปลาแดกกระแซบคือกันพี่น้อง มะอื้ออ่อนก็ได้เด็ดไปกินหลายล่ะ บัดนี้เห็นเพิ่นใหญ่แล้วก็สิบ่ได้เด็ดไปกินเลยครับบัดนี้ นี่จงไว้ทำพันธุ์เลยครับนี่ ลีใหญ่พี่น้องลีใหญ่นี่ ลีใหญ่ลีตุนะครับเนาะจะได้ยกเครือเข้าไปไว้ เครือบ่ได้ใหญ่เด้พี่น้องมึง เครือบ่ได้ใหญ่ครับแต่ส่งอาหารดี เลี้ยงอาหารดี เลี้ยงอาหารให้หน่วยให้ผลเจ้าของดี เพิ่นเครือเพิ่นน้อยๆนี่ครับ เริ่มกันกับเครือมือบ้านเฮา แต่ว่าการส่งอาหารมาเลี้ยงลูกเลี้ยงผลดีๆครับ เป็นพันธุ์ดีครับคำไปปลูกบ้านเฮาได้ผลนี่ก็ โอเคนะครับได้การ นี่ครับนี่ เครือน้อยๆพี่น้องซ้ำนิ้วก้อยนี่ เนาะ แต่ส่งอาหารมาเลี้ยงลูกเลี้ยงผลนี่โอ้โหเบิ่งครับ โตไวเต็มที่ นี่สำหรับพักทองยักษ์นะครับเนาะ ถือว่าปีนี้ปลูกทดลองลองเบิ่งเครือหนึ่งครับ ก็ได้ผลลูกนี้ใหญ่ 3-4 ลูกนี้ใหญ่เต็มที่ 40-50 โลอยู่นครพนมสิถ่ายลงให้เบิ่ง ในคลิปหน้าเวลาเพิ่นแก่ลูกมันสิสีขาว ถ้ามันใหญ่อยู่นครพนมสิไปปลูกไว้หลังฟาร์มครับที่หลายๆ จาก10-20 เครือเนาะพี่น้องเนาะ แต่อันนี้ทดสอบเบิ่ง2 เม็ด2 เครือ เต็มครับ ปลูกอยู่ข้างฟาร์มข้างโรงรีดนี่แหละครับเนี่ย ก็ดีเนี่ยแต่ว่านายจ้างใจดีนะครับเนาะ ของยุทธ นครพนมบ่ครับ ก็บ่ให้ คนงานรื้อออกนะครับเนาะเขาเป็นการเป็นจริงมันก็ให้รื้อออกเลยยัน พวงตู้ไฟตู้เฟยเพิ่นนะครับเนาะเสียหาย อันนี้ก็ เป็นของคนเก่าครับเก่าเนี่ยจังละ4 ปีละ นะครับ บ่เคยเฮ็ด บ่ดีเพิ่นก็เอาเฮาจะปลูกหยังเพิ่นก็ให้ปลูก เฮาก็ซอยเพิ่นอันนี้อัปเดตสวนครัวครับ อันนี้เครือมะอื้อบ้านเฮาครับนี่พันได้เป็น แต่ยอดพันได้เป็นดอกพี่น้องเอ้ยเครือมะอื้อบ้านเฮาอัน ปลูกพริกครับนี่พริกก็ ออกดอกไวขนาดครับนี่ อันนี้ผักแพรวพี่น้อง ผักแพรวครับ โหระพา กะเพราครับกะเพราบ้านเฮา กำลังกล้าในผักครับนี่ในผักไอ้ ทางบ้านฝากมาให้เนาะครับเนาะ ต้นพริกก็ปลูก ออกดอกแล้วครับพริกที่ก้นมาแต่พุ่นเลยครับ ไอ้ซุ่มเป็นก้านะ ยังน้อยอยู่มันอยู่ในห่มอันนี้เอามาใส่กระถางใหม่เลย ปลูกใหม่เลยง่ายครับ อันนี้ไอ้ ขมิ้นครับ ยุทธ นครพนมปลูกเอาใบเพิ่น เพราะว่ายุทธ นครพนมมักเจ็บท้องมักท้องอืดท้องเฟ้อนะครับเนาะ ท้องเสียก็เลยปลูกใบขมิ้นไว้ต้มกินครับ แก้ท้องแก้ไส้นะครับเนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่า แต่ก็ดีเลยครับ ยุทธ นครพนมต้มกินหลายเทื่อเลยครับ ท้องไส้ก็ดีอยู่ครับ เพราะว่าเราเฮ็ดงานบ่เป็นเวลานอนตื่นบ่เป็นเวลามันก็ท้องไส้อยากปั่นป่วนแน่ครับเครียดลงกระเพาะนะครับ พักผ่อนบ่เพียงพอมันก็เครียดลงกระเพาะครับ ก็ได้สมุนไพรบ้านเฮานี่ครับอย่ากิน ก็ได้กินผักแพรวผักโหระพาผักอีตู่ กะเพราบ้านเฮา ผักต่างๆของบ้านเฮานี่ก็ โอ้มีเหื่อมีแฮงขึ้นมาได้พี่น้องเอ้ยร่างกายก็ได้ เอาครับ ธรรมดาละ4 ปี 5 ปีแล้วพันได้พักผ่อนจักเทื่อนะครับเนาะนอนบ่ครบ12 ชั่วโมงจักมื้อ มันก็เลย เฮ็ดให้ร่างกายแปรปรวนครับก็กินอยู่กินยา รักษาตัวเองดูแลตัวเองครับอันนี้ผักบุ้งครับ ผักบุ้ง รดน้ำใหม่ๆเพิ่นก็เลยยุบจักหน่อยครับ พอได้เด็ดอยู่เด็ดกินได้พี่น้องเอ้ย ซื้อเขาเจ้า3ยอด 10 เช็คครับเป็นเงินบ้านเฮาก็100 3ยอด4ยอด 10 เช็ค ก็เลยว่าเอ้า ซื้อมาแล้วก็เอา พันธุ์มันเลยครับ เอาน้ำใส่ขี้ควายจักหน่อยครับ น้ำใส่ขี้ควายจักหน่อยเลยก็ ให้มัน เอาผักบุ้งลงครับ เอาผักบุ้งลง ให้มันลอยครับ อันนี้สุดแรกครับ แล้วก็ได้กินหลายแล้วพี่น้อง เอาเครืออันนี้มันเลยครับ นี่เครืออันนี้มัน เครือน้อยๆแหลมๆมันนี่แหละ นี่ครับ นี่เอามาเลยพี่น้องนี่ นครพนมเสียให้เบิ่งง่ายๆเด้อวิธีปลูกผักบุ้งเมืองนอก หากินยากครับ เฮาสิบ่ได้ซื้อเขา นี่ เอามาแล้วก็กวนลงถังเลยครับนี่เอาน้ำใส่ถัง แล้วก็ผักบุ้งลงครับ นี่จบครับ รอกินบาดนี่ประมาณ 30-40 มื้อ นี่ครับนี่ใส่ไปนี่ใส่ไป ไว้ใส่ไปนี่เดี๋ยวเพิ่นก็ยอดแตะเอามาเองเลยครับนี่ มาหาปลูกยากผักบุ้งครับ ต้องไปซื้อกินมันแพงๆ ซื้อเทื่อเดียวมาเฮ็ดพันธุ์ แล้วบ่ต้องซื้อครับ เราก็หาวิธีประหยัดไปเนาะพี่น้องเนาะร้อยโอ้10 ชิกบ้านเฮาก็ โอนเมื่อบ้านก็เป็นเงิน100ก็ โอ้บ่น้อยเด้อครับเงิน100ซื้อกับข้าวกินอยู่บ้านเฮาก็ หลายเติบอยู่ครับ นี่มักละกอครับ ก็กำลังเป็นดอก มักพริกครับ พริกกระแดงแล้ว นะครับนะ คลิปนี้อัปเดตสวนครัวให้พี่น้อง FC ได้ดูได้ชมครับ บักเอ้ยใหญ่บักฟักทองใหญ่นะครับเนาะสำหรับ คลิปนี้ยุทธ นครพนมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ายุทธ นครพนม จะถ่ายลงให้เบิ่งใหม่นะครับเนาะในเรื่องอย่าง ในการใช้ชีวิตประเทศอิสราเอลครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยุทธ นครพนมหน่อยเด้อครับเด้อขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชมทุกคลิปครับขอบคุณหลายๆครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีความสุขครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเด้อเฮงๆรวยๆครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ